เรื่องราวในวันนี้ครับเป็นเรื่องราวของคุณจุ้ย เรื่องที่คุณจุ้ยเขาเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องในตอนที่เขาย้ายออกมาใช้ชีวิตคนเดียวในหอพักแห่งหนึ่งย่านคลองเตย ซึ่งนอกจากที่คุณจุ้ยจะได้รับรู้รสชาติของชีวิตที่จะต้องหาเลี้ยงตัวเองแล้วตัวเขาเองยังรับรู้เรื่องราวของวิญญาณอีกด้วย คุณจุ้ยเป็นนักศึกษาจบใหม่มาหมาดๆเลยครับคุณผู้ฟังเรียกได้ว่าพอจบปุ๊บก็หางานทำทันทีตอนนั้นตัวเขามีความรู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยโตเต็มที่แล้วและก็จะสามารถรับผิดชอบชีวิตตัวเองได้อย่างดีเยี่ยมด้วย และไอ้ความมั่นใจแบบนี้เนี่ยแหละครับมันทำให้คุณจุ้ยตัดสินใจย้ายออกมาจากบ้านเพื่อที่จะมาใช้ชีวิตคนเดียว บอกก่อนเลยครับคุณผู้ฟังคุณจุ้ยเองเขาไม่ได้มีปัญหาครอบครัวนะครับคุณจุ้ยเองเขาไม่ได้มีปัญหาครอบครัวนะครับแต่ด้วยความที่บ้านที่คุณจุ้ยโตมามันอยู่ในชุมชนเล็กๆในเขตคลองเตยซึ่งสภาพแวดล้อมที่คุณจุ้ยโตมาเนี่ยแหละมันทำให้เขาอยากจะย้ายออกมาจากบ้านวันละหลายๆรอบเขาคิดอยู่เสมอครับว่าชีวิตจะต้องดีกว่านี้ จนกระทั่งคุณจุ้ยเรียนจบแล้วก็มีงานทำในบ้านที่คุณจุ้ยอยู่เนี่ยมีทั้งพ่อแม่ปู่ย่าแล้วก็พี่แล้วก็น้องอีกเรียกได้ว่าบ้านหลังเดียวอยู่กันแบบแออัดมากๆคุณจุ้ยเองเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีโลกส่วนตัวสูงการอยู่รวมตัวกันหลายๆคนแบบนั้นเนี่ยมันทำให้ชีวิตคุณจุ้ยไม่ได้เป็นอย่างที่อยากจะเป็น แล้วในตอนที่บอกพ่อกับแม่ว่าจะย้ายออกจากบ้านทุกคนในบ้านเนี่ยก็ไม่ได้ห้ามหรือไม่ได้รั้งอะไรเลยแถมยังแนะนำอีกนะครับว่าลองไปดูหอพักตรงโน้นไหมไปดูหอพักตรงนี้ไหมที่นั่นมันเปิดใหม่ที่นี่มันราคาถูกอะไรก็ว่ากันไปด้วยความที่คุณจุ้ยอยากจะใช้ชีวิตคนเดียวอยู่แล้วครับตัวเองจึงตั้งใจจะไปดูหอพักด้วยตนเองกะว่าจะเอาแบบที่ราคาไม่แพงนัก ก็อย่างที่รู้นั่นแหละครับเป็นนักศึกษาจบใหม่แถมยังเป็น first jobber ด้วยคุณจุ้ยเองเลยไม่อยากจะทุ่มเงินเดือนส่วนใหญ่ให้กับที่พักมากนัก ตอนที่ไปหาหอพักอยู่ตัวเองก็ไม่ได้ไปคนเดียวนะครับคุณจุ้ยเขามีเพื่อนสนิทอยู่คนนึงเพื่อนคนนั้นเขาชื่อว่าคุณฮั่นเป็นเพื่อนสนิทที่เคยเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเดียวกันในวันที่จะย้ายออกจากบ้านแล้วก็ตั้งใจจะไปหาหอพักเนี่ยก็ได้คุณฮั่นเนี่ยแหละขับรถพาไป แต่จริงๆแล้วจะใช้คำว่าหาหอพักก็ไม่ถูกนะครับเพราะว่าตัวคุณจุ้ยเขาหาไว้ล่วงหน้าแล้วก็คือดูจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละเห็นว่าหอพักแห่งนี้มันราคาไม่แพงมากแถมที่ตั้งของหอพักยังตั้งอยู่ในจุดที่ตัวเองสามารถนั่งรถไปทำงานได้ง่ายดายคุณจุ้ยก็เลยตั้งใจจะไปดูหอพักแห่งนี้เป็นที่แรกเลย ตอนที่ถึงหอพักแห่งนี้เนี่ยตัวเองเห็นแล้วก็รู้สึกแปลกๆมันไม่ใช่เพราะว่าน่ากลัวหรืออะไรหรอกนะครับที่บอกว่ารู้สึกแปลกเนี่ยมันเป็นเพราะว่าในอินเทอร์เน็ตมันเขียนเอาไว้ว่าเป็นหอพักใหม่ แต่พอมาดูที่หน้างานจริงแล้วมันไม่ได้ใหม่นี่หว่า ทั้งลานจอดรถใต้ตึกทั้งประตูทางเข้าทั้งป้ายหอพักมันดูเหมือนกับว่ามันผ่านการใช้งานมานานแล้วพอสมควร พอเห็นแบบนั้นคุณจุ้ยก็เดินตรงไปที่ห้องกระจกที่ชั้นล่างมันเป็นห้องคล้ายกับห้องนิติหรือว่าห้องอำนวยการอะไรสักอย่างเนี่ยแหละตัวเองบอกป้าในห้องนั้นไปซึ่งดูจากภายนอกครับเขาน่าจะเป็นคนดูแลหอพักแห่งนี้คุณจุ้ยบอกเขาไปว่า มาขอดูหอพักครับ ป้าแกก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับมานะครับเดินออกมาหาคุณจุ้ยด้วยสีหน้าที่นิ่งเฉยในความสำคัญในบทสนทนาที่คุยกับป้าแกก็คือตอนนี้ที่หอพักมีว่างเพียงแค่2ห้องเท่านั้นนั่นก็คือห้องบนชั้น4และก็ห้องบนชั้น2ในตอนนั้นคุณจุ้ยขอป้าแกดูห้องบนชั้น4ครับเพราะว่าห้องที่ชั้น2มันเป็นห้องริมอยู่ติดกับถนนเลยด้วยหากตัวเองอยู่ห้องนั้นคุณจุ้ยจะได้ยินเสียงบีบแตรรถทั้งคืนอย่างแน่นอนในตอนที่ป้าแกเปิดประตูห้องว่างที่ชั้น4ให้ดู ความรู้สึกแรกในตอนนั้นเลยก็คือห้องนี้มันเหม็นอับโคตรๆเลย ห้องมันชื้นเหมือนกับว่าไม่มีสิ่งมีชีวิตตัวไหนในโลกอยู่ในห้องนี้มานานมากแล้วพอเห็นแบบนั้นแล้วสีหน้าตัวเองก็ออกอาการทันทีแต่ป้าคนที่ดูแลหอแกดันพูดสวนขึ้นมาว่า หากจะมาอยู่ห้องนี้จริงๆก็ไม่ต้องกังวลอะไรหรอกเพราะว่าเดี๋ยวป้าแกจะทำความสะอาดให้ห้องนี้มันไม่มีคนเช่าก็เลยต้องปล่อยทิ้งเอาไว้แบบนี้เนี่ยแหละและพอมีคนมาเช่าทีป้าก็จะขึ้นมาทำความสะอาดให้ทีไม่ต้องเป็นห่วงหรอกพ่อหนุ่ม พอคุณจุ้ยได้ยินแบบนั้นแล้วก็ใจชื้นขึ้นมาหน่อยครับแต่ลึกๆในใจแล้วคุณจุ้ยคิดว่าตัวเองคงจะไม่ได้เช่าห้องพักในหอพักแห่งนี้แน่นอนเพราะว่าสภาพของที่นี่เนี่ยมันเก่าเกินกว่าที่จะเป็นหอพักใหม่ตามที่ลงโฆษณาเอาไว้ พอดูห้องเสร็จคุณจุ้ยถามป้าแกไปว่า ผมดูรายละเอียดห้องพักมาจากในเน็ตทำไมในเน็ตเขียนเอาไว้ว่ามันเป็นห้องพักสร้างใหม่ ป้าแกตอบกลับมาครับว่าไม่ได้สร้างใหม่แต่เป็นหอพักใหม่ แล้วที่บอกว่าเป็นหอพักใหม่เนี่ยมันคือรีโนเวทมาใหม่แล้วคำว่าใหม่เนี่ยมันใหม่ตั้งแต่5ปีที่แล้วนะตอนดูเนี่ยได้ดูวันลงประกาศหรือเปล่า ในตอนนั้นคุณจุ้ยถึงฉุกคิดขึ้นได้ครับ เออว่ะเราอ่านแต่ข้อความนี่ไม่ได้ดูวันลงประกาศเลย พอได้ยินแบบนั้นแล้วคุณจุ้ยก็ขอบคุณป้าแกนะครับที่พามาเดินดูหอพัก หลังจากนั้นคุณจุ้ยก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์เพื่อนไปดูห้องพักที่อื่นๆอีกแต่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเลยเพราะว่าหอพักอื่นๆเนี่ยมันราคาแพงมากคุณจุ้ยจ่ายต่อเดือนไม่ไหว แถมตำแหน่งของหอพักมันยังทำให้คุณจุ้ยเดินทางไปทำงานลำบากอีก ท้ายที่สุดแล้วด้วยความที่ตัวเลือกตัวเองมันไม่ได้มากมายนักคุณจุ้ยจึงกลับมาเซ็นสัญญาเช่าห้องพักที่หอพักแห่งนี้พร้อมนัดวันเข้าอยู่กับป้าเขาซึ่งมันก็คือหลังจากนั้น3วัน ในช่วงแรกที่อยู่หอพักแห่งนี้คุณจุ้ยเองก็รู้สึกว่าที่นี่เนี่ยมันไม่ได้ผิดปกติอะไรเลยเพราะว่าถึงหอพักมันจะเก่าแต่มันก็มีคนอยู่เยอะแล้วก็อยู่เต็มแทบทุกห้องเลยด้วย แต่แล้ววันหนึ่งตัวคุณจุ้ยก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นมาที่หน้าประตูและเสียงที่ดังเนี่ยมันดังอยู่ตอนตีหนึ่ง มันเป็นเสียงของคนคุยกันซึ่งใครก็ไม่รู้ครับมาคุยกันอยู่ข้างห้องคุณจุ้ยแถมคุยกันเสียงดังด้วยมันดังจนคุณจุ้ยได้ยินเรื่องที่เขาคุยกันและข้อความสำคัญที่คุณจุ้ยได้ยินก็คือคำว่า เอาของมาหรือเปล่า ในตอนนั้นพอตัวเองได้ยินแบบนั้นแล้วคุณจุ้ยก็รู้ได้ในทันทีว่ามันต้องไม่ใช่เรื่องดีอย่างแน่นอนแต่ถึงจะอย่างนั้นก็เถอะตัวเองก็จำเป็นจะต้องปล่อยผ่านไปเพราะว่าเรื่องที่เขาคุยกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของคุณจุ้ย และหลังจากนั้นมาคุณจุ้ยก็ได้ยินคนคุยแบบนี้ด้วยข้อความที่มันคล้ายกันแบบนี้นั่นแหละครับแทบจะทุกคืนเลยเหมือนกับเขาเอาของมาส่งกันตอนตีหนึ่งตลอด คงไม่ต้องเดานะครับว่าเขาเอาอะไรมาส่งกันมันเป็นสิ่งผิดกฎหมายอย่างแน่นอนและคุณจุ้ยเองก็ไม่ได้ยินคนเดียวด้วยเพราะว่ามันมีอยู่วันหนึ่งครับคุณฮั่นเพื่อนคุณจุ้ยเนี่ยเขามานอนที่ห้องด้วยจำได้ว่าวันนั้นเล่นเกมกันติดลมกันจนค่ำคุณฮั่นเขาก็เลยนอนที่นี่แต่ในตอนเช้าของวันรุ่งขึ้นคุณฮั่นเขาก็ถามครับว่าข้างห้องเขาขายยากันเหรอเพราะว่าเมื่อคืนได้ยินเสียงคนคุยกันจากหน้าประตูเขาคุยกันเรื่องของคุยกันเรื่องเงินอะไรพวกนั้นคุณจุ้ยเองในตอนนั้นก็ได้แต่พยักหน้าบอกเพื่อนไปว่าใช่ตอนนั้นครับถึงมันจะรู้ว่ามันอันตรายที่มีเพื่อนข้างห้องแบบนี้แต่มันจะทำยังไงได้ล่ะในเมื่อตัวเองเพิ่งจะอยู่ที่นี่ได้ไม่นานแถมยังจ่ายค่าเช่าล่วงหน้าไปตั้ง3เดือนหากย้ายออกกลับไปอยู่บ้านตอนนี้เดี๋ยวที่บ้านเขาก็จะหาว่าไปไม่รอดอีกตัวเองจึงมีความจำเป็นจะต้องทนอยู่ที่นี่ต่อไป และหลังจากวันนั้นมันก็เหมือนกับว่าเรื่องราวข้างห้องเนี่ยมันจะทวีความรุนแรงขึ้นเพราะว่าหลังจากนั้นวันดีคืนดีคุณจุ้ยก็จะได้ยินเสียงทะเลาะกันมันเป็นเสียงของผู้ชายกรีดร้องเสียงดังด้วยความเจ็บปวดเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาถูกทำร้ายบางทีก็ได้ยินว่าพอแล้วพอแล้วหรือบางทีก็ได้ยินว่าเดี๋ยวจะหามาคืนให้ นับวันนับวันเนี่ยคือมันยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆเสียงดังโหวกเวกโวยวายกลางดึกแทบทุกวันแล้วมันก็แปลกนะครับมันจะได้ยินเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้น ในตอนกลางวันประตูห้องข้างๆจะถูกปิดเงียบสนิทเหมือนกับว่าไม่มีคนอยู่เลย จนมันมีอยู่วันหนึ่ง วันนั้นรู้สึกว่าน่าจะประมาณ4 ทุ่มกว่าได้คุณจุ้ยจำได้ดีครับพอดีว่าวันนั้นเนี่ยที่ทำงานของตัวเองมีปัญหานิดหน่อยคุณจุ้ยเลยมีความจำเป็นที่จะต้องแก้งานให้เสร็จแล้วก็เลิกงานดึกในตอนที่กำลังเดินขึ้นบันไดมาที่ชั้น4คุณจุ้ยเห็นลุงแก่ๆคนหนึ่งร่างกายซูบผอมกำลังยืนอยู่ที่ข้างห้องคุณจุ้ยลุงคนนั้นแกยืนหันหน้าออกไปนอกหอพักเหมือนกับว่าแกกำลังยืนชมวิวอะไรทำนองนั้นและในจังหวะที่คุณจุ้ยเดินผ่านด้านหลังลุงแก อยู่ๆลุงแกก็พูดขึ้นมาว่า มาใหม่เหรอ เสียงดังหน่อยอย่าว่ากันนะ และลุงแกก็หันหน้ามามองทางคุณจุ้ยพร้อมกับเอานิ้วชี้ของตัวเองมาแนบที่ปาก อย่าไปบอกใครล่ะ ตอนนั้นตัวเองรู้ได้ในทันทีครับว่าลุงแกหมายถึงอะไรลุงแกน่าจะรู้ครับว่าคุณจุ้ยรู้ว่าแกซื้อขายยากันทุกคืน ในตอนนั้นตัวเองก็ไม่รู้จะทำยังไงดีได้แต่พยักหน้าแล้วก็รีบเดินเข้าห้องตัวเองไป และหลังจากวันนั้นมาคุณจุ้ยก็เจอลุงแกบ่อยมากทุกครั้งเวลาเลิกงานดึกลุงแกจะออกมายืนรับลมตรงหน้าระเบียงแกเป็นประจำเรียกได้ว่าวันไหนกลับเกิน4 ทุ่มก็จะเห็นลุงแกยืนอยู่ที่เดิมตลอดแต่ว่าหลังจากวันนั้นมาลุงแกก็ไม่เคยพูดกับคุณจุ้ยอีกเลยและเสียงของการที่ลุงแกซื้อขายยาเสียงของการที่ทะเลาะวิวาทกันในห้องมันก็ยังดังอยู่เป็นพักๆแต่มันไม่ได้ยินทุกวันนะครับ จนกระทั่งวันหนึ่ง วันนั้นเนี่ยมันเป็นวันหยุดตัวคุณจุ้ยเองก็เลยตั้งใจจะนอนตื่นสายแต่ว่าในวันนั้นมันไม่ทันสายเพราะว่าเสียงมันดังขึ้นมาแต่เช้าเลยมันเป็นเสียงของการสวดมนต์อะไรสักอย่างก็ไม่รู้ดังมาจากข้างห้องพอมองนาฬิกาในตอนนั้นเนี่ยเวลามันแค่ 7:30 เองด้วยด้วยความที่ตัวเองอยากรู้ครับว่าลุงข้างห้องแกนิมนต์พระมาสวดอะไรคุณจุ้ยจึงเปิดประตูออกไปดูแต่ว่าหน้าห้องคุณจุ้ยในตอนนี้มันกลับมีคน3คนใส่ชุดดำยืนอยู่ที่หน้าห้อง และคนพวกนั้นพอเขาเห็นคุณจุ้ยเปิดประตูออกมาคนพวกนั้นเขาก็ยกมือไหว้คุณจุ้ยพร้อมกับพูดกับคุณจุ้ยว่า รบกวนแค่วันนี้วันเดียวนะครับ ตัวเองในตอนนั้นก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับไปครับพยักหน้ารับแล้วก็เดินกลับเข้าห้องไปล้างหน้าแปรงฟันไหนๆก็จะตื่นแล้วก็เลยตั้งใจจะไปหาอะไรกินที่ร้านสะดวกซื้อแต่ในจังหวะที่คุณจุ้ยเดินผ่านห้องของลุงข้างๆเนี่ยสิตัวเองดันไปเห็นว่าในห้องเนี่ยเขากำลังทำพิธีอะไรสักอย่างคือมันเหมือนกับการทำบุญสิ่งที่เห็นเนี่ยคือถาดอาหารแล้วก็รูปหน้าศพของใครสักคนซึ่งพอมองรูปนั้นดีๆ อ้าว ลุงนี่หว่า ลุงแกตายแล้วครับญาติพี่น้องของแกคงมาเก็บข้าวของในห้องแกละมั้งและพอตัวเองเห็นแบบนั้นแล้วก็รู้ได้ในทันทีที่ลุงแกเสียเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของยาเสพติดแน่นอนไม่ผียาเกินจนช็อกก็โดนพวกขายยานั่นแหละมาทวงหนี้ด้วยความตาย และที่คุณจุ้ยมั่นใจอย่างนั้นก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังเลยครับได้ยินเสียงลุงแกซื้อขายยาทุกคืนแล้วก็โดนพวกขายยานั่นแหละกระทืบในห้องทุกอาทิตย์เลยการจากไปของลุงแกคุณจุ้ยก็เลยคิดว่ามันคงหนีไม่พ้นเรื่องพวกนี้อย่างแน่นอน ในตอนที่เดินลงมาจากห้องป้าคนที่เฝ้าหอพักเขาก็เปิดประตูห้องสำนักงานออกมาแล้วก็ตะโกนเรียกคุณจุ้ย หนุ่มป้าลืมบอกไป วันนี้ข้างห้องเสียงดังหน่อยนะ ญาติเขามาทำบุญ100 วัน ฮะ ทำบุญ100 วัน ลุงแกเพิ่งตายนี่จะ100 วันได้ยังไง เมื่อวันก่อนตัวเองยังเห็นลุงแกยืนอยู่หน้าห้องอยู่เลย และพอได้ยินแบบนั้นแล้วคุณจุ้ยก็รีบเดินปรี่เข้าไปหาป้าคนดูแลหอพักเลยรีบถามป้าแกไปด้วยคำพูดที่ลนลาน100 วัน ใครทำบุญ100 วันป้า ลุงแกเพิ่งตายไม่ใช่หรอ แล้วพอพูดแบบนั้นไปป้าคนที่ดูแลหอพักเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟัง ลุงข้างห้องเนี่ยแกตายไปหลายเดือนแล้ว วันนี้เนี่ยจะเป็นวันตายครบ100 วันของแกญาติเขาก็เลยมาทำบุญให้ และที่ลุงแกเสียเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าลุงแกฆ่าตัวตายเพราะติดหนี้เรื่องยาเสพติด พอตัวเองได้ยินแบบนั้นแล้วก็เถียงป้าแกกลับไปครับมันจะเป็นไปได้ยังไงในเมื่อตอนที่มาเช่าหอพักเนี่ยป้าบอกว่าห้องพักเต็มหมด มันมีเหลือแค่ห้องชั้น4กับห้องชั้น2นี่ ป้าแกก็เลยตอบกลับมาครับว่าป้าพูดไม่ผิดนี่ก็มันเต็มจริงๆบอกว่าห้องมันเต็มไม่ได้บอกว่าห้องมีคนอยู่เพราะว่าห้องของลุงที่แกเสียเนี่ยลุงแกมีจ่ายค่าเช่าล่วงหน้าเอาไว้ตั้ง3 เดือนและพอแกเสีย ญาติๆเขาก็เลยยังไม่ได้ย้ายของอะไรแกออกไปเห็นญาติเขาบอกว่าจะรอให้ทำบุญครบ100 วันก่อนญาติเขาถึงย้ายของของลุงไปเผาทิ้ง เพราะฉะนั้นป้านั่นแหละพูดถูกป้าบอกว่าห้องเต็มเพราะมันให้เช่าไม่ได้ ตัวหนูเองนั่นแหละที่เข้าใจผิดว่าห้องมีคนอยู่ พอรู้แบบนั้นแล้วตัวเองก็ตกใจมากเลยครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาคุณจุ้ยเห็นผีแถมยังคุยกับผีอีกด้วย ตอนนั้นทั้งตกใจทั้งกลัวทั้งสับสนกลัวว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยจะเจอลุงเขาอีกหรือเปล่า แล้วถ้าเจอตัวเองจะทำหน้ายังไงดีหรือว่าจะวิ่งหนีดีหรือเปล่าในตอนนั้นหลากหลายคำถามมันวนเวียนอยู่ในหัวเต็มไปหมด จนคุณจุ้ยกินข้าวเสร็จคุณจุ้ยก็เดินกลับมาที่ห้องตัวเองที่ชั้น4และสภาพห้องของลุงข้างห้องตอนนี้ญาติพี่น้องของลุงแกก็ทยอยเอาของออกจากห้องเหมือนกับคนย้ายบ้านเลยครับถึงในห้องนั้นมันจะมีสัมภาระเพียงเล็กน้อยแต่ตัวเองรับรู้ได้ถึงความรักและก็ความผูกพันของญาติลุงเขาเพราะว่าต่างคนในที่นั้นเนี่ยต่างทำหน้าเศร้าบางคนก็มีน้ำตาไหลอาบแก้มภาพที่เห็นมันบ่งบอกถึงความทุกข์ทรมานของคนที่ยังมีลมหายใจอยู่เบื้องหลัง ในคืนวันนั้นเนี่ยเป็นคืนที่คุณจุ้ยทำใจลำบากมากไม่กล้านอนคนเดียวคุณจุ้ยก็เลยโทรหลอกคุณท่านให้มาเล่นเกมเป็นเพื่อนแล้วก็บอกให้เพื่อนเนี่ยนอนค้างที่นี่เลยโดยที่คุณจุ้ยเองก็ไม่ได้บอกเรื่องของลุงข้างห้องให้เพื่อนฟังนะครับ และในคืนนั้นมันก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติเลยทุกอย่างเงียบสงบไม่มีเสียงของคนคุยกันหน้าห้องไม่มีเสียงของคนทะเลาะกันในห้อง มันมีแต่ความเงียบสงัดและเสียงกลของคุณท่านเท่านั้น ท้ายที่สุดหลังจากคืนวันนั้นครับคุณจุ้ยเองก็ไม่ได้เจอลุงข้างห้องอีกเลยไม่ได้ยินเสียงด้วย ซึ่งตัวเองก็คิดว่าถึงลุงแกจะเป็นผีลุงแกก็คงไม่ได้ตั้งใจจะมาหลอกตัวเองหรอกมั้งและที่ตัวเองเห็นลุงแกมายืนมองออกไปที่ระเบียงหน้าห้องในทุกๆวันเนี่ยลุงแกอาจจะกำลังรอญาติพี่น้องของแกมารับก็ได้ เพราะเท่าที่คุณท่านสังเกตได้ มันยิ่งใกล้วันทำบุญ100 วันของแกเมื่อไหร่ เหมือนว่าแกจะยิ่งเฮี้ยน ตัวเองจะเห็นแกถี่ขึ้นถี่ขึ้น แล้วก็จะได้ยินเสียงของการกระทำในห้องของแกบ่อยขึ้นในทุกๆวันจนท้ายที่สุดพอถึงวันครบ100 วันลุงแกก็จากไปตลอดกาล เป็นอีกหนึ่งเรื่องผีที่หลอนนะฮะคุณผู้ฟังแต่ว่ามันไม่ได้น่ากลัวสยดสยองอะไรแบบนั้นต้องบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่ไม่มีใครอยากเจอจริงๆมารู้ตอนหลังเนี่ยว่าข้างห้องไม่ใช่คนเนี่ยโอ้โหคุณผู้ฟังเป็นใครใครก็ช็อกนะครับแบบนั้นซึ่งการปรากฏตัวของลุงเขาเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะไม่ได้มีนัยยะสำคัญนะคือเขาอยู่ตรงนั้นของเขาอยู่แล้วหรือเปล่า และถ้าหากเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยมันมีหลายความเชื่อนะครับคุณผู้ฟังซึ่งในหลายๆเรื่องราวที่ผมเคยอ่านมาเนี่ยคนที่เขาปลิดชีวิตตัวเองเขาจำเป็นจะต้องอยู่ในสถานที่แห่งนั้นแล้วก็ทำกิจกรรมเดิมๆแบบนั้นวนเวียนไปวนเวียนมาจนกว่าเขาจะหมดอายุขัยซึ่งผมเองก็ไม่รู้นะครับคุณจุ้ยว่าลุงคนนั้นเนี่ยเขาจะได้ไปดีหรือเปล่าแต่จากเรื่องที่คุณจุ้ยเล่าให้ผมฟังผมคิดว่าลุงแกน่าจะไปแล้วนะคือเหมือนกับว่าญาติพี่น้องเขามาทำบุญถูกจุดพอดีลุงแกสามารถโมทนาได้ก็เลยสามารถไปตามทางที่ชอบที่ชอบของแกได้ซึ่งไอ้คำว่าที่ชอบที่ชอบเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้ไปดีเสมอไปนะคุณผู้ฟังมันอาจจะไปตามแรงบุญไม่ก็ไปตามแรงบาปหรืออีกนัยหนึ่งก็คือลุงแกก็ยังอยู่ตรงนั้นนั่นแหละแค่เขาไม่ได้มาปรากฏตัวให้คุณจุ้ยเห็นแค่นั้นเองเพราะว่าตั้งแต่แรกที่เจอกันเนี่ยลุงแกก็ไม่ได้มีท่าทีเลยนะครับว่าลุงแกต้องการจะทำให้คุณจุ้ยกลัวและถ้าหากมันเป็นอย่างที่คุณจุ้ยคิดจริงๆการที่ลุงแกออกมายืนดูที่ระเบียงแบบนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นการเคาน์ดาวน์หรือว่าเป็นการนับถอยหลังเป็นการที่ลุงแกมายืนรอวันครบ100วันของแกก็ได้เหมือนกับว่าไปยืนรอให้ญาติมาทำบุญให้เพื่อแกจะได้ไปได้อะไรทำนองนั้นเพราะเห็นคุณจุ้ยบอกว่ายิ่งใกล้วันเนี่ยมันยิ่งเฮี้ยนใหญ่เลยคือเห็นลุงแกบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นเสียงที่ได้ยินหน้าห้องแล้วก็เสียงที่ได้ยินในห้องเนี่ยมันก็ดังถี่ขึ้นถี่ขึ้นในทุกๆวันจนท้ายที่สุดพอถึงวันครบ100วันของลุงแก ลุงแกก็เงียบหายไปเลยผมอยากให้เป็นอย่างแรกมากกว่านะก็คืออยากให้ลุงแกไปดีแล้วเพราะไอ้อย่างที่สองเนี่ยก็คือลุงแกยังอยู่ในห้องนั้นมันจะลำบากใจกับคนที่มาเช่าห้องต่อลุงแกเนี่ยสิ และอีกเรื่องนึงครับคุณผู้ฟังเป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าต้นเหตุของเรื่องราวนี้เลยก็ได้นั่นคือเรื่องของยาเสพติดครับด้วยแหล่งชุมชนที่คุณจุ้ยอยู่ด้วยต้องบอกว่าแหมมันก็นะมันเป็นชุมชนแออัดครับบางส่วนแล้วก็มันอยู่กลางเมืองด้วยแหล่งที่ทำงานเนี่ยถ้าอยู่ตรงนั้นมันสามารถไปมาหาสู่กันได้หรือว่าเดินทางสะดวกหน้ามือมันก็มีหลังมือครับคุณผู้ฟังขาวมันก็มีดำเนาะความสะดวกสบายในเมืองบางทีมันก็ต้องแลกมาด้วยกับเรื่องพวกนี้แหละในชุมชนที่มันเป็นแหล่งจริงๆผมไม่ได้ว่าทางชุมชนนะครับคุณผู้ฟังอย่าเข้าใจผิดเนาะคำพูดของผมเนี่ยมันคือการประเมินสถานการณ์จากเรื่องราวของคุณจุ้ยเท่านั้นและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องพวกนี้เวลาเราเข้าไปยุ่งแล้วมันเหมือนขี่หลังเสือนะคุณผู้ฟังไม่ว่าคุณจะใช้มันหรือว่าคุณจำหน่ายมันเนี่ยบางทีการเข้ามาวงการนี้แล้วมันไม่ได้ออกง่ายๆไงคนใช้ก็ติดคนจำหน่ายก็ติดแต่คนจำหน่ายนี่น่าจะหนักหน่อยเพราะเวลาเราจะลงจากหลังเสือส่วนมากแล้วมันไม่ค่อยมีใครอยากให้เราลงหรอกครับ และคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวของคุณจุ้ยตัวคุณเองคิดว่าวิญญาณของลุงคนนั้นยังอยู่ในห้องนั้นหรือเปล่า ผมเองคิดว่าน่าจะไปดีแล้วนะแต่ถ้ายังอยู่เนี่ยก็ขอยินดีกับคนเช่าคนใหม่ด้วยแล้วกันนะครับ หากคุณคนนั้นที่อยู่ในห้องนั้นคุณฟัง108เรื่องหลอนอยู่ถ้าคุณมีเรื่องราวอะไรครับสามารถส่งมาให้เราได้ที่ในแฟนเพจได้เลยนะครับทีมงานจะคอยอ่านเรื่องราวของคุณแล้วก็คัดกรองเรื่องของคุณมาส่งต่อให้กับเพื่อนๆได้ฟังกัน ท้ายที่สุดนี้ครับคุณผู้ฟังผมมีเรื่องอยากจะบอกก็คือช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตรงเวลาก็คือ 1 ทุ่มครึ่งที่เป็นเวลานัดของพวกเรานะครับถ้าหากว่ามีวันไหนที่ผมไม่สามารถลงคลิปวิดีโอได้เดี๋ยวผมจะโพสต์ไว้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับสามารถไปติดตามกันได้ แต่ถ้าวันไหนทางช่องมีคลิปลงตามปกติครับมันก็อาจจะเลทนิดหน่อยอาจจะตั้งแต่ 1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปหรือว่าเลทช้าที่สุดเนี่ยอาจจะถึงราวๆ 5 ทุ่มเลยก็ว่าได้ในช่วงนี้คลิปของทางช่องโดนตรวจสอบบ่อยนะครับบางทีอัปโหลดไปแล้วมันต้องรอตรวจสอบนานมากมันจึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ทางช่องลงคลิปตามเวลานัดไม่ได้นั่นเอง และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการเพียงเท่านี้ครับมันจะเป็นการเปิดการมองเห็นให้กับคลิปวิดีโอนี้ของพวกเราให้พวกเราได้มีสมาชิกใหม่มารับฟังเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้ เป็นคืนที่ดีนะครับ